ขึ้นมา
ครับ
ทำทำขึ้นมาสวยเรามองเราสวย พอไปเจอนายฮ้อย เจอคนซื้อต่อจากเราวัวเรายังไงก็มีที่ติ
อ่า นี่คือปัญหาเลย
อ่ะครับ ติแน่นอนครับจะสวยยังไงเขาก็ติเรา
ครับ ครับ
อ่า ติ
นายฮ้อยต้องมีที่ติฮะ
ติเราหมดทุกอย่าง
<laughs> ไม่ ไม่ใช่นายฮ้อยพี่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอวังจันทร์นะครับ จังหวัดระยองนะครับ เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะฮะที่มีการเอ่อเลี้ยงวัวกันค่อนข้างเยอะนะครับนะ แต่ว่าคอกนี้ครับ ฟาร์มนี้มีเรื่องราวดีๆ ที่ผมจะต้องนำเสนอนะฮะ จะต้องเล่าให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ ได้ ได้ฟังได้รับรู้ว่าทำไมถึงต้องเลี้ยงแบบนี้นะฮะ เพราะอะไรนะครับ เริ่มต้นยังไงทำไมถึงมาลงสุดท้ายลงลงที่ตรงนี้ เอาละครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันก่อน สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึง
อ่าผมอ้นฮะ
ครับผม
อ่าชื่อฟาร์มผมก็ไพรัตฟาร์ม
ไพรัตฟาร์มนะครับนะ
ครับฟาไพรัตฟาร์ม
เอ่อ ที่นี่พิกัดตรงไหนครับพี่
อันนี้อำเภอวังจันทร์ครับตำบลป่ายุบใน
ครับ ครับ
ครับ
จังหวัดระยองเนาะ
จังหวัดระยองครับ
อ่า เบอร์โทรติดต่อครับผม
เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า
ครับ
แปด สาม สามสี่
ครับ
เก้า สี่ แปด ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้นะครับพี่น้องครับ พี่ครับ นอกจากเลี้ยงวัวแล้วเนี่ย พี่ยังทำอะไรบ้างฮะที่นี่
อ่าเลี้ยงวัวนี่ผมเลี้ยงเพราะว่าใจรักครับ
ครับ
ครับ ไม่ไม่ไม่เรื่องรายได้ก็ยังห่างอยู่ครับ
ครับผม
ครับอาชีพหลักผมทำฟาร์มเป็ด
อ่า ฟาร์มเป็ด
ฟาร์มเป็ดบาบารี่ฮะ
นะฮะพี่น้องฮะ ครับ
ครับผม
เป็ดบาบารี่นะครับ เอ่อ เอาเรื่องเป็ดนิด นิดเดียวนะพี่น้องนะเรื่องเป็ดนิดนึง
อ่าครับผมครับ
เป็ดกี่ตัวพี่ตอนนี้ที่ฟาร์ม
ผมทำกึ่งกึ่งแบบบริษัทเล็กๆครับ
ครับ
อ่า ผมเป็นโรงเชือดด้วย
ครับ
ครับ แล้วก็เลี้ยงด้วยแล้วก็ขายเองด้วย
ครับ อืม ครบวงจรเลย
ครบวงจรเลยครับ
เลี้ยง เชือด ขาย
ครับผม
ส่งด้วย
ส่งครับส่ง
ครับผม ตลาดหลักๆของพี่ที่ไหนบ้างฮะ
ตลาดส่วนใหญ่จะอยู่อ่าอำเภอแกลงแล้วก็จันทบุรี
ครับ ครับ
แล้วก็มีเข้ากรุงเทพบ้างบ้างครับ
อ่า ครับผม อ่ะ ใครสนใจ อยากจะรู้เรื่องเป็ด อยากจะซื้อขายเป็ด อยากจะศึกษาหรืออยากจะเลี้ยงบ้าง พี่พอแนะนำได้
อ่าได้ครับแต่ตลาดเป็ดมันก็ยากกว่าวัวนะฮะเพราะเพราะว่าวัวเนี่ยเราพอใจขาย
อ่า อ่าครับ ครับ
แต่เป็ดนี่ถึงเวลาแล้วเราถ้าเราไม่ขายเราขาดทุน
อ่า นั่นแหละครับพี่น้องนะ
ครับอ่า
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาพี่อ้นได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม
ครับ แต่
เอาละพี่ มีอะไรเสริมอีกไหมเรื่องเป็ด
ก็ก็คือเป็ดเนี่ยผมไม่ให้แนะนำเกษตรกรให้เลี้ยงนะครับเพราะว่า
ไม่แนะนำ
ครับเพราะว่าตลาดคือมันขึ้นขึ้นลงลงครับ
อ๋อครับครับ
รายรายได้มันจะไม่แน่นอน
อ่า ครับ
สู้สู้สัตว์เคี้ยวเอื้องวัวไม่ได้เราพอใจขายก็ขาย
อ่าครับ ครับ
เราไม่พอใจขายเราก็ไม่ขาย
อ่า
ครับมันก็อยู่กับเราตลอดไป
โอเค ครับผม
ครับ
อ้าว กลับมาที่เรื่องวัว
ครับผม
พี่อ้น เริ่มมากี่ปีแล้วฮะ
ผมเริ่มมาสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
ครับแรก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 ๆผมก็จะเป็นบาร์มันเลือดร้อยเลย
เลี้ยง อ่า น่าสนใจพี่น้อง
ครับ ครับตัวละแสนห้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็แสนห้า
ครับ สมัยเมื่อ
เมื่อสิบปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้วตัวละแสนห้านี่ไม่ ไม่ ไม่ขี้เหร่นะพี่น้องนะ
โอ้สวยครับ
ถ้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
<laughs>
ผมบอกเลยว่าวัวตัวละแสนห้าเนี่ย โอ้โห ต้องร้องโอ้โหอะครับนะ
ครับแล้ว
อยู่กับมันกี่ปีพี่ เลือดร้อย บราห์มันเลือดร้อย
น่าจะประมาณเจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปี
ครับ
อืม แล้วแล้วผลเป็นไงบ้างพี่
คือ คือคือเขาไม่ตอบโจทย์เรานะฮะบาร์มันเลือดร้อยเนี่ยคือเขาได้แต่สวยอะเราดูได้แต่ความสวยเราพอใจว่ามันสวย
ครับ อืม
ดูแล้วชื่นตาชื่นใจอะ
ครับ
แต่มันไม่ตอบโจทย์เราคือมันขายไม่ได้ที่เราซื้อมา
ครับ
คือราคาขายเราก็ขายกลายเป็นอ่าเพื่อนกันมาขอซื้อไปทำพ่อก็จะกลายเป็นราคาเนื้อ
อืม
ครับซึ่งมันไม่ได้ตัวอย่างที่เราซื้อมา
คืออย่างนี้พี่อ้นกำลังจะบอกว่า เอ่อ เลี้ยงเลือดร้อยเนี่ย อ่า ถ้าเกิดว่านะ สม สม เอ่อ สมมตินะพี่น้องนะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงออกมาเป็นตัวผู้เนี่ย จบเลย
จบเลย
<laughs> แล้วตอนนั้นพี่ไม่ได้ ไม่ได้ใส่แบบแยกเพศหรือว่าเอาพ่อพันธุ์สวยๆแพงๆมา มามาผสม
<laughs> พ่อพ่อพ่อพันธุ์สวยครับที่เอามาแต่ทีนี้ว่าลูกออกมา
อืม ครับ
มันมันก็เหมือนคนเลี้ยงไก่เนาะมันตกแต่งไม่ได้
ครับ
วัวก็เหมือนกันครับ
อืม
มาจะให้สวยเหมือนพ่อก็ยาก
ครับ
มันก็จะมีตำหนิมั่งอะไรมั่ง
อืม
ตัวสวยเราก็จะตกแต่งให้ไปประกวดก็ยาก
ครับ
ครับเพื่อนมาขอไปเป็นพ่อก็เราก็ขายไปในราคาเนื้อ
อืม
ซึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์แล้วบาร์มันเลือดร้อยเนี่ย
ครับ
คือให้ลูกยาก
อ่ะ
อ่าตัวเมียให้ลูกยาก
นี่คืออีกอีกปัญหาหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ครับ
ปีปีปีครึ่งถึงสิบแปดเดือนน่ะสิบแปดเดือนเราจะได้ลูกแค่ตัวเดียว
ครับ
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือนพวกอ่าชาลูเล่พวกเอฟเนี่ยมันแค่สิบสี่เดือนเอง
ครับ ถ-ถามหน่อยพี่เอ่อ
อ่า
เริ่มต้นปีครึ่งถึง ถึงสิบแปดเดือนใช่ไหม
สิบแปดเดือนนะ
แล้วตัวที่สองอ่ะพี่ เป็นสัตว์ยากไหม
ยากฝ่าจะเป็นสัตว์ได้เขาต้องอีกประมาณสามสี่เดือนนะ
อ่า
ถึงจะเป็นสัตว์ไม่ใช่ว่าเดือนเดียวเขาเป็นสัตว์เลย
ครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนวัวพันธุ์ชาโลเล่พวกพวกเนี้ยจะติดสัตว์เร็ว
ครับ
ครับ
อ่ะ พี่น้องครับ ใคร ใครมีความรู้เรื่องนี้ ใครเจอปัญหาเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์มาหน่อย แต่สำหรับพี่อ้นแล้ว บอกว่าไม่เอาแล้วนะฮะพอแล้ว
พอแล้วเลือดร้อย
ก็เลยเปลี่ยนมา เป็นอะไรฮะพี่ตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ผมเอาพ่อชาวเล่ใส่ครับ
ครับ
แต่ วัวตั้งต้นก็จะเป็นบาร์มัน
อ่าก็คือบาร์มันในคอกเราเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นู่นนะฮะพี่น้องครับนู่นนะสมัยอดีตนั่นก็คือฟาร์มเลือดร้อยของพี่เขาถูกไหมพี่
ถูกครับถูก
นู่นนะครับที่เห็นหลังคาอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนพี่มีกี่ตัวพี่ครับ
เมื่อก่อนก็สิบกว่าตัวฮะ
เลือดร้อยสิบกว่าตัวเลย
ครับ
อ่าดูฟาร์มฮะฟาร์มเมื่อก่อน ตอนนี้ ก็เอาเลือดร้อยพวกนั้น เอาเล่ใส่เลย
เอาเล่ใส่
เอาเล่ใส่แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ฮะ
อ่าแบบ แบบแบบนี้ยังพอติดมาบ้างผมผมก็ซื้อ
ครับ
F F เข้าเยอะเหมือนกัน
ครับก็ยังมีไกลๆอยู่นะครับพี่น้องเนี่ยฮะยังเป็นเล่มั่นเล่มั่นอยู่
ครับแม่พันธุ์ ครับผม ครับ
ตรงนี้กี่ตัวครับพี่
อ่าทั้งแม่แม่ลูกนี่ก็ประมาณหกสิบฝ่าครับ
ครับผมเนี่ยฮะนอนเรียงรายพี่ใช้วิธีการเลี้ยงแบบปล่อย
ปล่อยมันจะง่ายครับง่าย
อยู่ในสวนปาล์ม
ง่าย ครับ
เนี่ยครับพี่น้อง
ง่ายกับการดูแลเรา
ปล่อยอยู่ในสวนปาล์มเลยตอนนี้เป็น เวลาสายๆนิดนึงวัวก็น่าจะกินอิ่มแล้ว ก็เลยมานอนพักผ่อนยืนพักผ่อนอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ
น่า
ผมมานี่ก็ประมาณแบบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับพี่น้องครับวัวก็อิ่มแล้วก็มานอนเคี้ยวเอื้องอยู่ตรงนี้ พี่ครับหลังจากที่เปลี่ยนจาก สายสวยงามก็คือบราหมันเลือดร้อยแล้วมา มาเปลี่ยนเป็นสายเนื้อผลเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็พอดีเปลี่ยนปุ๊บโควิดเข้าเนาะมันก็ราคาก็ลง
ครับ เอาอีกเจอเจอเจอวิกฤตนี่อีก
เออ <laughs> เจอปัญหา แต่ก็เหมือนผมพูดไว้คือวัวเราไม่ขายก็ได้
ครับ
เราก็เลี้ยงเลี้ยงไป
ครับ
ครับ
อืมเปลี่ยนเปลี่ยนมาหลายปีแล้วใช่ไหมพี่เนี่ย
เปลี่ยนมาประมาณสี่ปีฮะสี่ปีสามสามสี่ปีเองเพิ่งเปลี่ยนเนี่ย
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเปลี่ยนได้ประมาณสองปีกว่าๆก็มาเจอโควิด
ใช่ใช่ ครับ
โควิดแถมมาลัมปีอีก
อ่าของผม
เป็นไหมที่นี่เป็นไหม
ของผมพอดี พอดีหมอปศุสัตว์เนาะเขาก็
ครับ
วัคซีน lumpy skin มาฉีดผม
ครับ
ทีนี้ พอฉีดแล้ว อ่าตัวไหนที่เหมือนกับว่าอ่อนแออยู่มันก็จะปะทุขึ้นเลย
ครับ
lumpy skin
ครับอื
อ่า
ม
แต่วัวผม อ่าตัวเล็กไม่ได้ฉีด
ครับ
ครับแล้วตัวท้องก็ไม่ได้ฉีด
ครับ
อ่ามันก็เลยวัวที่ไม่ได้ฉีดสิบกว่าตัวพวกนี้เป็นหมดเลย
อืม
ถ้าตัวฉีดแล้วไม่เป็น
ครับ
อ่า ก็เลยมีปัญหาตรงที่ว่าวัวที่ท้อง ที่เราไม่ได้ฉีดเนี่ย
ครับ
คือคือมันจะเป็น lumpy skin แต่รักษาได้
ครับผม
ครับผมก็รักษาหาย
ครับ
ครับไม่ไม่ไม่มีตาย
อ่า
ครับ
ทีนี้เรื่องการตลาดตรงนี้เนี่ยพี่ก็ซื้อเข้าขายออกปกติใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ไม่ขายเลยซื้อเข้าไหม
<laughs> ไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อแล้วฮะ
ไม่ซื้อเข้าไม่ขายออก
ครับ
พี่ทรงๆอยู่อย่างนี้ไปก่อน
ก็ก็โลกนี้แหละทำให้เราเราไม่เราไม่อยากไปไหน
อ่า อ่าครับตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้ซื้อเข้าไม่ได้ขายออกนะพี่น้องนะก็คือแบบ
อ่า ครับ
จะคงจำนวนนี้ไว้ก่อนก็คือขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
นะฮะ พี่ครับกลับมานิดนึง หลังจากที่พี่วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย มันปัญหาที่ว่าเลี้ยงเลือดร้อยแล้วไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ย พี่คิดว่าเกิดจากอะไรพี่ บอกพี่น้องหน่อย
อ่าผมว่ามันเป็นการมันซื้อวัวแพงจากราคาเขียงเยอะ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเราขายเลือดร้อยอ่าตัวละแสนขึ้นเนี่ยผมว่าขายยากมาก
ครับ
ครับแต่ถ้าเราขายตัวประมาณอ่าถ้าพ่อพันธุ์สวยๆสักเจ็ดแปดหมื่นเนี่ยน่าจะไปได้แต่ถ้าแสนขึ้นเนี่ยยากครับเพราะว่าคนที่จะมาซื้อเราอย่างน้อยๆเขาก็ต้องดูดูเงินในกระเป๋าเขาแล้วก็ถ้าวัวไม่สวยจริงเขาคงซื้อเรายาก
อืม อืม ครับ
ครับ
นั่นคือพี่พี่อ้นมองปัญหานะฮะก็คือว่าต้นทุนมันสูง
สูงครับต้นทุนสูง
นะครับ พอมันมันบีดไม่ไปหรือว่ามันมันเจอกับอ่าปัญหาหลายๆเรื่องแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องจบที่ราคาเนื้อ
ใช่
ซึ่งราคาต้นทุนที่เราได้มาไปเทียบกับเนื้อแล้วอาจจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไป
ใช่ครับใช่
ในราคาที่ซื้อมาถูกไหมพี่
ถูกครับถูกครับ
นั่นแหละครับนี่คือปัญหานะครับพี่น้องครับใครที่อ่าเลี้ยงเลือดร้อยอยู่เอ้ยบางคนอาจจะบอกมองว่าอยู่ที่วิธีการเลี้ยงอยู่ที่การให้อาหารอยู่ที่การตลาดของพี่หรือเปล่าตรงนี้พี่มองว่ายังไง
อ่าไม่ใช่ผมผมก็ฟาร์มเลือดร้อยเนี่ยผมไปดูมาเยอะนะ
ครับอ่ะ
คือคือเขาเขาบอกมาเลยว่าอ่าคือถ้าซื้อเขาเนี่ย
เล่าเลยพี่เล่าเลย ครับ
อ่าตัวหนึ่งสองแสนขึ้น
ครับ
สามแสนขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเราเอามาเลี้ยงในฟาร์มที่เราไม่ได้ดูแลเต็มร้อยอ่าแบบปล่อยวัวแบบผมเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเกิดมีปัญหามาเนี่ยคือเราขายแค่เศษเนื้อเอง
อ่ะเขาบอกไว้แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าวัวที่เราซื้อมาตัวแสนขึ้นสองแสนเนี่ย
อืม ครับ
คือถ้ามันเกิดปัญหาอย่างเช่นขาหัก
ครับ
อ่าอาจจะขึ้นตัวเมียแล้วขาหัก
ครับ
เราเหลือแค่สองสามหมื่นเองนะ
อ่า
ซึ่งซึ่งมันมันทำให้เฮ้ยคือเราลงทุนไปมันมันไม่ได้ตอบโจทย์อะ
ครับผม
ครับ
อืม
แล้วเราเราบีทขึ้นมา
ครับ
ทำทำขึ้นมาสวยเรามองเราสวยพอไปเจอในห้อยเจอคนซื้อต่อจากเราเขาวัวเรายังไงก็มีที่ติ
อ่านี่คือปัญหาเลย
นะครับติแน่นอนครับจะสวยยังไงเขาก็ติเรา
ครับ ครับ
อ่าติ
นายฮ้อยต้องมีที่ติฮะ
ติเราหมดทุกอย่าง
ไม่ไม่ใช่นายฮ้อยพี่ <laughs> ระวังให้ดีนะครับพี่น้องเอ่อ
<laughs> อ่า
เอฟซี ครับเรื่องนายฮ้อยนี่ก็เหมือนกันแต่ว่านายฮ้อยดีๆก็มีนะผมก็ไม่ได้โทษว่านายฮ้อยทุกคนนะครับนะแต่ยังไงเขาก็ต้องมีที่ติวัวเราเหมือนกันผมเคยเจอเคสหนึ่งครับเอ่อคิดว่าวัวตัวเองสวยแล้ว
อ่าครับ
คือแบบคล้ายๆว่ายังไม่ได้เปิดโลกทัศน์ที่กว้างออกไป อ่านำวัวตัวที่ตัวเองคิดว่าสวยที่สุดแล้วเนี่ยไปประกวดนะฮะพี่น้องปรากฏว่าโดนคัดออกตั้งแต่รอบแรก
ใช่
นะเคสเนี้ยผมผมเคยได้ยินมาผมเคยรู้รู้เรื่องราวแบบนี้มาด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้เขารู้เราด้วยถูกไหมพี่เนาะ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
ครับ จะมามัวแต่ดูของตัวเองว่าชมอยู่เช้าเย็นว่าสวยสวยแต่พอออกพอออก
พอออกสนาม
สู่สนามแล้วเนี่ยของตัวเองไม่ได้ครึ่งของเขาเลยก็มีนะครับพี่น้องนะเพราะฉะนั้น
ครับครับ
พยายามศึกษาแล้วก็ดูหลายๆที่นะครับดูหลายๆดูหลายๆสายพันธุ์ดูหลายๆดูหลายๆอย่างนะฮะนะ
อ่าใช่ครับ
กลับมาตรงนี้พี่แล้วตรงนี้เนี่ยพี่ยังก็ต้องไปแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยโดยที่ตอนนี้พี่ไม่มีพี่ไม่มีอ่ารายได้จากเขาเลยนะถ้าพี่ไม่ขายอ่ะ
ก็ ก็ อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
ไม่ผมไม่มีรายได้จากวัวได้ก็ขี้วัวเนี่ยครับขายดีที่
อ่าตอนนี้รายได้มีแต่ขี้วัวนะ
ผมดูใน อ่าพูดจาภาษาวัวเนาะผมก็ยอมรับว่าขี้วัวเนี่ยขายดีมาก
ครับครับ อ๋อพี่พี่ก็เป็น
ครับ
เอฟ ซี ผมอยู่ใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณมากพี่
<laughs> ก็โอเคครับขี้ขี้วัวเนี่ยไม่ไม่อับไม่จนหรอกผมรับปากเลยเลยว่ายังไงเราขายกันได้
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
ครับแต่ว่าเนื้อวัวครับผมมันก็อยู่ที่เราเลี้ยง
ครับ
ความสามารถในการเลี้ยงของเกษตรกรนะพี่เนาะ
ครับผม
คือทำให้อ้วนให้ใหญ่ให้สวยเขาก็ขายกันได้
ครับ
ครับ มันก็ มันก็เป็น เป็นเป็นหนทางที่ดีนะฮะ
ครับ
คนที่ผมว่าที่ผมชอบเลี้ยงวัวเนี่ยเขาเพราะแบบเนี้ย
ครับ
อ่ามันมันพอใจก็ขายก็ขายเราไม่พอใจเราก็ไม่ขาย
ครับ
ครับ คือเขาว่าวัวเราไม่สวยก็ไม่ขาย
อ่า
อ่า
ครับผม
ครับ
อ่า นั่นแหละครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากจะนำเสนอจริงๆนะฮะ วันนี้ผมขับรถมาก็หลายหลายหลายสิบกิโลเพื่อที่จะมาเพื่อที่จะมา
หลาย หลายสิบกิโล <laughs>
หา เรื่องราวตรงนี้แหละฮะเพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่า เลือดร้อยดีกว่า หลายคนอาจจะมองว่าเนื้อดีกว่ายังไงก็จบที่เนื้อ คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องครับคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันเข้ามาว่า อันไหนจะดี อันไหนจะ ทำให้พี่น้องเกษตรกรไปได้ นะครับ เอาละครับสำหรับ ช่วงสุดท้ายนะไม่รบกวนพี่พี่แกงานเยอะอ่ะพี่อ้นฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยพี่เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเนี่ยฮะ
อ๋อการเลี้ยงวัวนะฮะ
ครับครับ
คือ ผมก็เป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวคนหนึ่ง
ครับ
คือหนึ่งเลยครับใจรักแน่นอน
ครับ
ครับคนเลี้ยงวัวเนี่ยต้องรักวัวรักสัตว์เคี้ยวเอื้อง
ครับ
ครับคลุกคลีอยู่กับมัน
ครับ
อ่าการที่เราจะขายวัว มันก็ต้องดูที่ราคานะฮะว่ามันสมสมเหตุสมผลไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราถึงจะขายวัวกันได้
ครับผม
ครับ แล้วถ้า แล้วถ้าจะให้ฝากใช่ไหมพี่
ได้
ก็ตอนนี้เราก็เราเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันต่อไปอะพี่ใช่ไหมเพราะว่าราคาไหนจะโควิดไหนจะอะไรราคายังตกต่ำนิดนึง
ครับ ครับ
ตอนต้นปีมันขึ้นมาแล้วเนาะแล้วพอช่วงสามสี่เดือนเนี่ยราคาลงมาอีก
ครับ
ทำให้เกษตรกรที่เลี้ยงวัวก็ดูเอ๊ะมันไม่น่าลงเนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่มันก็ลง
อ่า
<laughs> อ่าก็จะให้ฝากก็ ก็เราคนเลี้ยงวัวครับเราก็รักวัวทุกคนครับ
ครับผม
ครับผม
เอาละครับ ขอบคุณพี่มากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ปัญหาที่ผมกับพี่อ้นได้แชร์ในวันนี้ก็หวังว่าพี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ จะได้รับประโยชน์จากคลิปคลิปนี้นะฮะ ศึกษาดูนะครับ ตัวผมเองเนี่ยช่องพูดจาภาษาวัวเนี่ยฮะ สนับสนุนเต็มที่ในการเลี้ยงวัว ไม่ว่าท่านจะเลี้ยงเลือดร้อย ไม่ว่าท่านจะเลี้ยงสายเนื้อสายขุน สายบ้านๆอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อย่างที่พี่อ้นบอกนะครับนะ ใจต้องรักนะครับ ช่วงนี้ราคาไม่ดีก็อย่าเพิ่งขายนะฮะ ขายขี้ขายอะไรไปก่อนนะ พอพอพอสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้น เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเอาละครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพูดจาภาษาวัวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ